โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นหอคอยลูน่านะครับชั้น 200 นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นหอคอยลูน่าชั้น 210 แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อมูลของศัตรูเนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ โอเคครับทีมตัวศัตรูนะก็จะประกอบไปด้วยตัวน้องมิโซงินะครับ ROE ตัวบอสเกาะชุดดำนะครับ ตัวหมูป่าแล้วก็ต้นไม้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง สำหรับทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอคอยลูน่านะครับชั้น 210 ก็ใช้ 3 ทีมเหมือนกันนะครับ ทีมแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยมิยาโกะ อันนะ นานากะ ยุยปีใหม่นะครับ แล้วก็แคล หน้าที่ของทีมแรกนะครับคือการจัดการลูกสมุน 2 ตัวข้างหน้านะครับ แล้วก็มิโซงิให้ได้นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ทำ damage ใส่บอสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้ต้องเตือนก่อนนะว่าเวลา ulti ของอันนะมาไม่ต้องรีบกดนะครับ เพราะว่าเวลาอันนะกด ulti แล้วอ่ะค่าพลังป้องกันของอันนะมันจะลดลงเหลือ0ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาบอสกด ulti ใส่อันนะ เนี่ยอันนะจะตายทันทีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น เวลา ulti ของอันนะมาเนี่ยก็อย่ารีบกดนะครับ รอเข้าสู่สักแบบ 20 วิสุดท้ายค่อยกดก็ได้นะครับผม ทีมที่2นะครับก็จะประกอบไปด้วยริมะ ซึโมกิ ฮิโยริ เล แล้วก็อาริสะ ก็ หลังจากจัดการ 3 ตัวข้างหน้าได้แล้วเนี่ย มันก็จะเหลือ ROE ตัวเดียวถูกไหมครับ ซึ่ง ROE เนี่ยมันอยู่ข้างหลังบอสนะครับ เราเลยใส่ริมะเนี่ยเพื่อดึงระยะให้ ROE เนี่ยนะครับเดินล้ำหน้าบอสขึ้นมานะครับผม แต่ เดินล้ำหน้าบอสเนี่ย ROE เนี่ยมันก็ยังอยู่ข้างหลังบอสอยู่ ผมก็เลยใส่ซึมุกิมานะครับ เพื่อที่จะดึงให้ ROE เนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับผม มันจะกลายเป็นเป้าของอาริสะแล้วนะครับ แต่เลกับฮิโยริเนี่ยก็ยังตีบอสอยู่นะครับผม ที่ผมใส่ฮิโยริมาเนี่ยเพราะว่า ulti ของฮิโยริมันจะโจมตีโดนทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงถูกไหม ฮิโยริโจมตีใส่บอส แต่ว่าเวลาหมัดสุดท้ายของฮิโยริมันจะไปโดน ROE ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงใส่ฮิโยริมานะครับผม แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นทีม full damage นะครับ ก็จะเป็นจุน โมอิมิ มาโคโตะ เอริโกะนะครับ แล้วก็ชิซุรุวาเลนไทน์ ถ้าใครไม่มีชิซุรุวาเลนไทน์นะครับ ก็ ให้เปลี่ยนเป็นคริสติน่าก็ได้นะครับผม อย่างผมเนี่ย คือผมมีโมอิมิไง แต่ไม่มีชิซุรุวาเลนไทน์ก็เลยยืมชิซุรุวาเลนไทน์ของเพื่อนใน clan เอานะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ทีมแรกเข้าสู่สนามนะครับ คือความน่าปวดหัวอย่างหนึ่งของ ทีมนี้นะครับ ก็คือนานากะเนี่ยมันจะไปเล็งตัวที่ มีสัดส่วน HP สูงสุดนะครับ ซึ่งมันเลยอ้อมหัวไปยิง ROE แทนนะครับ มิโซงิก็โจมตีโดน5เป้านะฮะก็แรงๆไป เนี่ยครับสังเกตนะครับเวลา ulti ของอานะมาเนี่ยนะครับผมจะไม่กดเลยนะเพราะว่า ถ้าอานะกด ulti เมื่อไหร่เนี่ยก็เหมือนแบบ ฆ่าตัวตายแล้วอะครับ เพราะว่าบอสมันโจมตีเป็นหมู่ถูกไหมอานะโดนทีก็คือตายเลยนะ ระเบิดมิโซงินี่ป่วนจริงนะครับคือมันไปโดนยุยปีใหม่อ่ะคือยุยปีใหม่3ดาวมันบางด้วยนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยการใช้ TP ที่รวดเร็วนะครับ เนี่ยครับยุยปีใหม่คือตายไปแล้วนะ แต่ตะกี้เราก็ได้มิโซงิมาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับตรงนี้เนี่ยเข้าสู่โซน30วิสุดท้ายผมก็กดใช้อันติของอานะไปเลยนะครับผม ได้กด2รอบนะครับ ก็หน้าที่ของทีมแรกเนี่ยนะครับคือจัดการ3ตัวหน้านะครับแล้วก็พยายามต่อเลือดตัวอื่นให้มากที่สุดนะครับก็สำเร็จผลแล้วนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ คือจริงๆตรงชั้น210เนี่ยนะครับมันเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้แบบจำนวนถมเข้าสู้ก็ได้นะครับผม เนี่ยครับ ROE โดนซึมุกิดึงขึ้นมาแล้วนะครั้งที่1นะครับผม คือถ้า ROE โดนอันติของซึมุกิรวบอีกทีนึงนะครับ ROE จะล้ำหน้าบอสแล้วนะครับ เดี๋ยวสังเกตฮิโยริให้ดีนะครับ หมัดสุดท้ายเนี่ยมันจะไปโดน ROE ด้วยนะครับผม อันติของซึมุกินะครับดึง ROE ขึ้นมาข้างหน้าแล้วครับ เนี่ยครับอันติของอาริสะนะครับก็จะไปโดน ROE แทน เราเสียฮิโยริแล้วนะครับแต่เราก็ได้ ROE มาแล้วเหมือนกันนะครับผม เวลาที่เหลือตรงนี้นะครับก็ต่อเลือดบอสไปเรื่อยๆนะครับ เอือ ulti บอสทีเดียวนี่คืออาริสะกับเลตายเลยนะครับ เลือดเหลือแค่นี้ก็น่าจะโดนอีกหมัด2หมัดก็น่าจะตายแล้วนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกไปนะครับ หน้าที่ของทีมนี้คือจัดการ ROE ให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของทีมสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ผมฟาร์ม TP มา 5 ตัวเลยนะครับผม เริ่มจาก buff ของโนโซมินะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีมนะครับ แล้วก็ กาง field ของชิซุรุวาเลนไทน์กับเจาะเกาะของมาโคโตะนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ ulti ของโมอิมินะครับ แล้วก็เอริโกะ เอริโกะไม่ค่อยคีเลยนะครับ ดวงไม่ค่อยดีเลยนะฮะ เนี่ยครับ เอริโกะผมคีน้อยมากเลยนะ อ๋อ เพราะ โดนลดพลังโจมตีกายภาพของบอสด้วยครับ เอริโกะก็เลย ตีเบาไปนะครับผม เลือดบอสเหลือ 400,000 แล้วนะครับ เข้าโซน 300,000 มันก็จะยากๆหน่อยนะครับผม โอ้โดนบอสลด TP ด้วย ตีปกติไปนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการไต่หอคอยลูน่านะครับ ชั้น 200 แล้วก็ชั้น 210 นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว รอติดตามได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ